หนึ่งในพระผงยอดนิยมของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา พิมพ์สมเด็จ9ชั้นยอด9ชั้นดีนะฮะชื่อวัตถุมงคลก็คือ สมเด็จ9ชั้นดีรุ่นสมเด็จศิลาแลงนะฮะพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นผู้จัดสร้าง มีพิธีปลุกเสกที่ พระธาตุพนมแล้วก็มวลสารและก็ พิธีหลักนะฮะถูกจัดสร้างขึ้นที่พระธาตุพนมนะฮะ มวลสาร แน่นอนมากนะครับเนื้อนี้ ทั้งพิธีและก็เนื้อหา ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วนะฮะเป็นพระผง อันดับต้นๆนะครับของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา มีการเล่นหากันสูงมากนะฮะนี่คือหนึ่งในเซตสมเด็จศิลาแลง1ใน4และซึ่งเป็น1ใน4หลักๆนะครับที่ เป็นเบอร์ต้นๆที่ มีการตามหากันนะฮะ แล้วรุ่นนี้มีการลอกเลียนแบบขึ้นนะเนื่องจากว่ามีการเสนอราคากันสูงนะครับ เราจะมาชมรายละเอียดด้านหน้า เนื้อหาตามตัวสมเด็จ ผงสมเด็จทั้งหมดนะครับ เราได้รวบรวมไว้ทั้ง4พิมพ์ ทั้งหมดแล้วนะ นี่คือ ด้านบนนะจะเห็นเส้นพิมพ์นะครับตามซุ้ม จะเป็นกรอบ2ชั้นนะครับ ตัว สมเด็จนั่งปางสมาธินะ ซุ้ม ขึ้นไปสัมผัสกับเกศนิดหน่อยครับ อกวีนะฮะ และตาม ฐานสิงห์9ชั้นนั้นจะเห็นว่าเส้นพิมพ์ชัดเจนนะครับ โดยไม่ต้องพยายามเลยจะเห็นเส้นพิมพ์ชัดเจนมากนะครับ จะมีตามฐานสิงห์จะมี ฐานแซมตลอดนะครับ เนื้อจะตึงมากนะครับ องค์นี้ถือว่าสวย งดงามสมบูรณ์แบบอีกองค์หนึ่ง ตรงนี้เป็นรูกดอากาศออกนะฮะ ถ้าเกิดในการเช่าหาตรงนี้ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ อีกพิมพ์หนึ่งก็จะไม่มีตรงนี้นะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะเกนะครับก็แท้เหมือนกันนะครับแต่ให้สังเกตเนื้อหาโดยรวม นะครับ ตรงนี้ อีกพิมพ์หนึ่งจะ ช่วงนี้จะขาดหายไปนะครับแต่องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบและเป็นพิมพ์นิยมครับผม ทุกอย่าง ไม่มีชำรุดนะครับ นี่คือ ด้านหน้าของ สมเด็จ9ชั้นยอดนะฮะ สมเด็จศิลาแลง ด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่า เส้นบังคับพิมพ์นั้นจะมีความเรียบร้อย มากๆเลยนะครับแล้วก็มีผิวที่เรียบตึง มีความคมชัดตามตัวหนังสือแล้วก็ใบหน้าของหลวงปู่นะฮะ เราจะมาสำรวจรายละเอียดเลยครับ รุ่นสำเร็จ ศิลาแลงนะฮะ แรง พระมหาศิลา สิริจันโท 2563 เราจะมาตามเส้นซุ้มด้านล่างนะครับ จะขนานไปกับ กรอบนอกนะครับ ตลอดทั้งแนว มีความผิวพื้นผิวของสมเด็จจะมีความเรียบตึงจะเห็น เส้นพิมพ์ ลางๆด้านบนนะครับ จะปรากฏเห็นเส้นพิมพ์ถ้าเกิดกดหนักก็จะเห็นรายละเอียดชัดเจนยิ่งกว่านี้อีกนะฮะ จะมีความเรียบร้อยมาก สมเด็จองค์นี้สมบูรณ์แบบมากครับ ใบหน้าของปู่จะเป็นใบหน้าพิมพ์เดียวกับ ด้านหลังของปิดตาจินดามณีแล้วก็ เหรียญ เจริญยศก็คือเหรียญแอปเปิลนะฮะ เหรียญแอปเปิลนั้นก็ได้สมญานามว่า โลหะจินดามณีนะฮะก็คือพิมพ์หน้าของปู่พิมพ์นี้ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็ ตัวยันจะไม่แตะถึงเส้น ด้านบนนะครับ คือรายการนี้สมเด็จ9ชั้นเนี่ยมีการ ลอกเลียนแบบหรือว่าเกเยอะมาก นะครับก็คือถึงขั้นว่า ตัวผมเองก็ยังเคยมีปัญหากับการเช่าหารุ่นนี้นะครับ ใบหน้าของหลวงปู่นะจดจำไว้นะครับ จะมีความละเอียดนะครับจะเห็นได้ถึง ริ้วรอยหน้าผากแล้วก็เส้นผมความลึกใบหู สังคติบา ทุกอย่างครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะฮะ แล้วก็ นี่คือด้านบนนะครับ ด้านข้างอันนี้ให้ทุกท่านสังเกตขอบตัด ไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาชมกัน ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ เราจะมามองขอบตัดอ่ะ อันนี้คือรอยขีดข้ามที่ ในการเช่าหาเขาเรียกว่าจุดจ่ายตังค์นะถ้าอย่างนี้ก็คือชัดเจนว่าแท้แล้วก็สวยงาม นี่คือรอยตัด ฮะรอยสไลด์ สมเด็จออกจากพิมพ์ จะเห็นได้ชัดเจน มีรอยขยักนะฮะจะไม่ใช่รอยซี่ จะไม่ใช่รอยตัดหรือว่านูนขึ้นมาจะเป็นรอยเลื่อยถ้าเกิดตะแคงดู อีกฝั่งหนึ่ง จะมี2พิมพ์ด้วยกันนะครับ2พิมพ์ด้วยกัน นี่ก็คือ สมเด็จ9ชั้นยอดสมเด็จศิลาแลงฮะ เราได้ รวบรวม สมเด็จศิลาแลงทั้ง4ไว้ ในช anel นี้แล้วนะครับ ก็คือได้แก่สมเด็จ9ชั้นยอดแล้วก็ สมเด็จปฏิสังขรณ์ นะครับ แล้วก็ เจ้าเฮือนสามพระองค์ฮะแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรฮะ นี่คือ1เซตสมเด็จศิลาแลง พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ฮะปลุกเสกที่พระธาตุพนมจัดสร้างขึ้นโดยหลวงปู่มหาศิลาเป็นพระผงยอดนิยม อันดับต้นๆของวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาฮะ ขอบคุณทุกท่านนะ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมสวัสดีครับ